สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ พี ที บี สิบสาม นะ เรามาต่อกับคลิปที่แล้วนะครับ ของหนีสุนัข BARKY นะ ของ obby นะ ก็มันยาวอะครับ พี่ก็เลยขอมาแบ่งมาคลิปนี้ละกัน พี่อยากให้คลิปพี่ยาวเกินไปเนาะ อันนี้โอ้โหนานมากอะพี่เล่นอะ คือถ้าแบบ อ่า ด่านเนี้ยน้องๆเล่นได้ เล่นได้ง่ายๆครับ แต่ว่าคือเหมือนกับด่านเขาจะยาวอะ น้องๆจะอดทนกันได้เปล่า เพราะพี่ส่วนใหญ่พี่เห็นน้องๆแต่ละคนเล่นนะ คือแป๊บๆแล้วก็เปลี่ยนเกมแล้วครับ พอแบบจังหวะ อ้าว อันนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเรามองข้างบนน่ะ เอาตอนแรกพี่ก็งงอยู่นะ เนี่ย แล้วต้องมองข้างบน อ่ะ อันนี้มันมีเห็นปะ ต้องมองข้างบนแล้วก็เดินเฉียงๆครับ หรือไม่ก็กระโดดก็ได้เห็นปะเนี่ยมันจะมีขอบขอบปะ เดินเฉียงๆเอา นั่นน่ะ เนี่ยดูดูเราขอบ เนี่ยพี่ไม่มองไม่เห็นอันนี้เนาะ อ๋อ แต่ไหนได้มันเป็นก้างเหมือนแมงมุมใยแมงมุมเนาะ แล้วก็เดินเฉียงๆเอาเห็นไหมเนี่ยตรงขอบ แล้วก็ดู <laughs> ดูข้างบนเอา เฉียงเฉียง เดินเฉียงเฉียงไป อ่า โอเค อ่ะ เฉียงเฉียงไว้นะ อ่ะ โอเคผ่านแล้ว อันนี้อะไร เป็นเหมือนขี้โคลนนะครับ น่าจะเป็นขี้โคลนลอยไอ้เจ้า BARKY ที่มันลงไปเล่นขี้โคลนมากกว่า เราก็มากับคนนี้นะ ตั้งแต่ทีแรกเลยนะ ก็เล่นทรหดอยู่นะ ยังอยู่นะ เนี่ย ปัญหาหลักของพี่นะ คือมันกดกระโดดไม่ติด เรื่องของเรื่องอะ ถ้างั้นนะ โอ้โห น่าจะจบไวกว่านี้แหละ กดไม่ค่อยติด เพราะเวลากดทีก็กระโดดเบิ้ลอะไรประมาณเนี้ยครับ จะเมื่อกี้นี้กะว่าจะวัดใจกระโดดเขาไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเวลาต้องไปเริ่มใหม่อีกก็เลยอันนี้ อ่า อันนี้ยังไงครับ อ๋อ โดด โดดตามไม้ธรรมดานะ อ้าว โดดตามไม้ ไม่ได้โดดลงน้ำ อะไรเนี่ยฮะ มือนี่ ไปละ เอ้า โอ้ย เราก็เร่งตามเนื้อคนเมื่อกี้นี้เขาไปแล้วอะ เขาไปนู่นแล้วอะ เรานี่ยังงอกแงกอยู่ตัวเนี้ย ไปไปค่อยๆไป โดนน้ำตายอีก อืม โอเค อืม อีกนิดเดียว โอเค ถึงแล้ว อันนี้ อันนี้อะไรครับ อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะ มันก็จะอยู่แค่ตรงกลาง โอเค ต่อไปยังไงเนี่ย เอ่อ อ๋อ รอน้ำลดแล้ววิ่ง อ่ะ พี่ไม่น่าทันแล้วมั้ง นั่นไง โอ้ย วันนี้น่ารอสักหน่อยก็ดี ไปลุย รอ รอน้ำลดแล้ววิ่งนะ โหย คนนั้นหายไปแล้วอ่ะ หายหรือออกเกมไปแล้วก็ไม่รู้นะ ไปละ ต้องเบรกไหม เบรกดีกว่าเนอะ ใจเย็นดีกว่าเนอะ ไป เบรกก่อน ไปแบบใจร่มๆดีกว่า ไปเอ้ยอุ้ยเลี้ยวไว้ก่อนกลัว อันนี้รอน้ำลดแล้วเดินดีกว่าอ่ะโอเคอันนี้อะไรครับเนี่ย กระโดดข้ามกลวย โอเคไม่ได้ยากมากนะครับอันนี้อุ้ย save save ใกล้ๆด้วยนะโอเคเลยอะไรก็ขี้โคลนหลบขี้โคลนเนาะ หลบขี้โคลนหรือข้ามน้ำมันก็ไม่รู้นะครับ แวบเข้ามา อันนี้ อ่าไม่ยากเท่าไหร่กระโดด กระโดด น่าจะฝั่งนี้แหละกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นน่าจะไม่ถึง ค่อยๆไปทีละทีละขั้นดีกว่า อ่าอันนี้เหมือนกระโดดเชือกนะแล้วก็ลอดไปเนาะ อ่าฮะ อ้าวอ๋อคืออีกอันนึงมันเหวี่ยงเข้ามาพี่ก็ไม่รู้เนาะ เออพี่ก็นึกว่ามันเหวี่ยงเหมือนกันอ่าอ่าเท่ากับว่าอันนี้อันนี้ต้องกระโดดนะครับอ่ากระโดด ส่วนอันนี้อันนี้ก็ต้องกระโดดเหมือนกันอ่าแล้วก็รอดโอเค มาอันนี้โซฟาลาวา ฮะแล้วทำไมโซฟาไม่ไหม้เหรอไม่ละลายเหรอ คือโอ้มีจานจานนี้เจ้าบาร์กี้นะอยู่เยอะมากเลยนะเต็มบ้านเลยนะ เอาจะถึงอยู่แล้วเนี่ยเอาแล้วนี่ลอยออกนอกโลกไปเลย บ้านไอ้เจ้ามาร์กี้มันลอยอยู่บนฟ้าเหรอเนี่ย ไม่ จึ๊บ จึ๊บ ไป ลาวาลาวา เมื่อกี้นี้ก็เกือบอันนี้อะไรอ๋อ เป็นเหมือนอ้าวสับกลางกระบาลเอ้ยสับกลางหัวเลยนะครับ ไปละไปละ ไปละ โอเค ไป ผ่านคนนั้นหายไปเลยอ่ะ เขาออกเกมไปแล้วเนาะหรือว่ายังไง เขาออกเกมหรือเขาเขาผ่านไปแล้วพี่ก็ไม่รู้นะ อ่ะแล้วเราวิ่งวนจะบอกนะว่าก็กระโดดลงไปอ่ะ นี่วนรอบแล้วนะ วัดใจกระโดดลงไปดีกว่าพี่ว่า เออโดดแล้วว้าวอ้าวโดดจริงๆด้วยปะโทเอ้ย อันนี้ อะไรอะ สะพานต้องมีอะไรไหมอุ้ยอุ้ยมันไกลนะ อ๋อกระโดดขอบได้กระโดดขอบ มันไกลครับมันไกล อืมอันนี้มีลาวาโหบ้านมากกี้มันอยู่ในปล่องภูเขาไฟหรือไงนะฮะ มีลาวาอะไรเยอะขนาดนี้ อือกระโดด เออเนี่ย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 เห็นปะมันจะกระโดดเบิ้ลน่ะนะน้องถ้าเรากดค้างไว้อะครับ อืมเรียบร้อยจุ่มเลยแสดงว่าอากาศเย็นไงช่วงนี้หาอะไรอุ่นๆก่อน ไป อย่าล่วงนะ มันไกลนะ มันถี่เกินไป อ้าว เฮ้ย ล่วง ล่วง ล่วงแล้วไง ต้องกดตายใช่ไหม อ้าว กระโดดขึ้นมาได้อีก เออดี <laughs> พี่รู้ว่าตายซะแล้ว ตอนแรก อืม อันนี้เป็นโซ่นะครับ ใช่ไหม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ โซ่จะหลุดไหม ไม่หลุดเนาะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นลูก ลูกไฟ อ๋อ มีช่องเดินผ่าน โอเค มีช่องเดินผ่านครับ ไปลุย ตึ๊ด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  รอนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย วิ่งผ่านเนี่ย อันนี้ละ โอ้ย มีหลายวงเหลือเกิน วงสุดท้าย ไปจึ๊บ โอ้โห สะกิดหลังอยู่หน่อยเดียว ต้องมาเริ่มใหม่เลย อะไรครับเนี่ย ไป ตั้งใจ ตั้งใจ โอเค ตั้งใจ ตั้งใจ ไป ไปลุย เรียบร้อย อันนี้ โอ้โห ดีนะ พี่มองลงมาก่อนนะ ตอนแรกพี่กะจะเดินลงมาธรรมดานะ ถ้างั้นได้ล่วงอีกแน่ และเซฟอยู่ข้างล่างด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวดูพี่ส่งก่อนนะ อ่า ต้องเข้าไปข้างใน ต้องเข้าไปข้างในครับ โอเค ก็ถือว่ายังดีที่ยังห่างหน่อยบางเกม โอ้โห แทบจะติดตัวเลย อันนี้ต้องอันไหนนะ เข้าไปข้างในหรือเปล่า อ๋อ โอเค ค่อยๆกระดึบกระดึบ ถึงแล้วนะ อย่าช็อตนะ โอเค ยังไงปีนสะพาน อ๋อ ปีนบันไดขึ้นไปก่อน บันไดไม้ เติม Robux บินไหม ไม่เอา อ้าว พี่เหยียบน้ำมันเมื่อกี้เห็นป่ะ ทำไมไม่เป็นไร หรือเป็นฉากเขาเฉยๆใช่ไหม อืม อันนี้ อ่า ไม่ทันครับ ต้องล้อขอบ พี่ว่าอย่างเงี้ยต้องล้อขอบ อ่า โอเค ล้อตีกำแพงเนี่ย ง่ายสุด ไป อันนี้ทำไมอ่ะ ยังไงว่า หาก่อน มันมีอะไร ฮะ เห็นรู เห็นรู อ๋อ หารูลง โอเค ใช่ พี่ว่านะ หารูลง ดูที่รูอยู่ไหน อ่า นั่นไง นั่นไง พี่เจอแล้ว ไป รูอยู่ไหนครับ หารูก่อน อ่ะ อ่า นี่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  อ่ะ โอเค โอ้โห อันนี้ เดี๋ยวเรากระโดดตรงไปก่อนเนอะ แล้วค่อยเลี้ยวซ้าย น่าจะง่ายอยู่ มาละ จึ๊บ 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 อันหนึ่ง อันสอง โอเค เสร็จแล้ว ผ่านละ อันนี้อะไรครับ รถ save ก่อน ไม่รู้ว่าคิดอะไรไม่ออกอะ save ไว้ก่อน ยังไงอะ วิ่งผ่านไปเหรอ อ๋อ วิ่งผ่าน โอเค รถไม่วิ่ง เอ้ย กระโดดข้ามไม่ได้นะครับ จะต้องรอรถวิ่ง โอเค งั้น อ้าว เกือบ เกือบ อันนี้วิ่งได้สองอัน พี่จำได้พอตอนมันเปลี่ยนอะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ น่าจะได้สองอันทันอยู่ปะ น่าจะทันอยู่แหละ โอเค อันนี้อะไรครับ สปีด โอ้โห เอาแล้ว เอ้ย แต่มัน มันโดดใกล้นะ มันไม่กระโดดไกลมากนะ แค่วิ่งเร็วเฉยๆ แค่วิ่งเร็วเฉยๆ เอาผ่านแล้ว โอเค ง่ายมาก อ้าว ผ่านแล้ว โอเค เราก็จบแล้วนะครับ เอ่อ พี่ฝากติดตาม กดติดตามกันด้วยนะ คลิปนี้เราก็จบแล้ว โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ